คุณหมอคะแล้วอย่างผู้หญิงบางคนขี้อายไม่เคยไปตรวจไปอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วมันจะมีอาการอะไรที่เรารู้ว่าเฮ้ย
บ่งบอกไหม
นี่คุณท็อปเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ว่าผู้หญิงทุกคนซึ่งผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว
ค่ะ
ฮะ
หนึ่งปีขึ้นไปต้องไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูก
ถ้าปีละครั้งล่ะคะ
อ่าปีละปีละครั้งก็ยังต้อง
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเกิดปีหลายๆครั้งยิ่งต้องมากกว่า
อ๋อค่ะ
นะครับถามว่าทำไมเพราะว่าการศึกษาวิจัยพบว่าถ้าคุณติดเชื้อ
ฮะ
เอช พี วี เนี่ยนะครับ
ฮะ
มันใช้ระยะเวลาในการพัฒนาให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยประมาณหนึ่งปีถึงห้าปี เพราะฉะนั้นหนึ่งปีก็ควรจะต้องไปตรวจแล้วนะนั่นนั่นคือหลักการแต่ถามว่าทำไมผู้หญิงไม่กล้าไปตรวจ
ค่ะ
ครับ
ถามหนูก็ได้
เอาลองถามดูซิทำไมถึงไม่ไป
ละสาเหตุเลยนะคะ
อันที่หนึ่ง
อาจจะดูหน้าหนาแต่อายค่ะมันจะอายว่าเอ๊ะหมอจะจำลักษณะแล้วบอกได้ว่า
ใช่ใช่ใช่
คนนี้ยืนยันได้ว่าเป็นแบบนั้น
จำได้ไหม
เอางี้ครับคุณหมอจำก็จำไม่ได้เพราะมันเหมือนเหมือนกันทุกๆคนเลยครับนะครับมันเหมือนกันทุกๆคน
แบบนี้
จำไว้นะฮะไม่ต้องอายคุณหมอเพราะคุณหมอที่จะตรงนี้ว่าคุณหมอจำไม่ได้หรอกเพราะว่าวันวันหนึ่งคุณหมอตอบคุณคุณหมอตรวจหลายคนเหลือเกิน
ที่สำคัญงี้ครับเรามีสุภาพสตรี
ฮะ
ครับ
ที่เป็นแพทย์หญิง
อ่
เยอะมากไป
อ๋อ
า
ตรวจคุณหมอผู้หญิงได้เลยไม่จำเป็นต้องตรวจคุณหมอผู้ชาย
ได้
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยก็
หมอบอกไง
หนูก็เหมือนกันหนูก็เลือกแพทย์ผู้หญิง
เห็นไหมครับแล้วหาคุณหมอผู้หญิงได้ไม่ต้องอาย
ได้